ในการประกาศขึ้นค่าแรงครั้งนี้ไส้ในแล้ว มันก็เป็นการประกาศขึ้นค่าแรงแค่คนบางกลุ่ม ในธุรกิจบางธุรกิจแค่นั้นไม่ได้ประกาศ ให้ขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาทกับคนทุกคนนะครับ เขาจะแลกเปลี่ยนกระทรวงกันนั่นคือพรรคเพื่อไทยจะคืนกระทรวง ท่องเที่ยวและกีฬา ให้กับพรรคภูมิใจไทย เพื่อไทยจะคืนให้กับพรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทย ก็จะเอากระทรวงแรงงานกลับมาให้ทางพรรค เพื่อไทยได้ดูแล ท่านทั้งหลายครับ นี่คือจุดเริ่มต้น ของการพยายามปั่น กระแสเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทใน สิบ จังหวัด สิบ จังหวัดที่ได้ค่าแรง สี่ร้อย บาท ก็คือภูเก็ต กรุงเทพมหานคร ชลบุรี เชียงใหม่ สุราษฎร์ กระบี่ สงขลา พังงา เป็นพื้นที่ ภาค ใต้อยู่ประมาณสัก สงขลา กระบี่ สุราษฎร์ พังงา ภูเก็ต ก็ น่าจะประมาณ ครึ่งหนึ่งเป็นพื้นที่ภาคใต้ ส่วนอีกครึ่งหนึ่ง ก็เป็น พื้นที่กรุงเทพและภาคตะวันออก ก็ต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เขากำหนดไว้ ในการประกาศขึ้นค่าแรงครั้งนี้ไส้ในแล้ว มันก็เป็นการประกาศขึ้นค่าแรงแค่คนบางกลุ่ม ในธุรกิจบางธุรกิจแค่นั้นไม่ได้ประกาศ ให้ขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาท กับคนทุกคนนะครับ <laughs> ทุกคนยังใช้ค่าแรงเดิมก็คือ สามร้อย กว่าบาทเศษๆ สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ โดยเฉลี่ย อย่างจังหวัดกรุงเทพมหานครที่ขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาทต่อวันขั้นต่ำ ให้ขึ้นเฉพาะธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว นั่นคือ โรงแรม ที่มีระดับ สี่ ดาวขึ้นไปและจะต้องมีลูกจ้าง ห้าสิบ คนนะครับ มีลูกจ้าง สี่สิบเก้า คนก็ไม่ได้ จะต้องมี ห้าสิบ คน ในกรุงเทพมหานครให้ขึ้นเฉพาะเขตปทุมวันกับเขตวัฒนา สองเขต ในจังหวัดกระบี่ให้ขึ้นเฉพาะ เขตองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางเท่านั้น จังหวัดกระบี่นะครับที่อบต.อ่าวนาง พื้นที่อื่นไม่ให้ สี่ร้อย บาท ต่อวันเนี่ย ขั้นต่ำไม่ให้นะครับ ชลบุรี ให้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทต่อวันเฉพาะเขต เมืองพัทยา เขตเทศบาลเขตปกครองตนเองพัทยา สี่ร้อย บาท ต่อวันค่าแรงขั้นต่ำในธุรกิจ โรงแรม ขนาดสี่ดาวขึ้นไปต้องมีลูกจ้าง ห้าสิบคนนะครับ สี่สิบเก้าคนก็ไม่ได้ จังหวัดเชียงใหม่ให้ขึ้นเฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ อำเภอแม่ริมอำเภอสารภีอะไรกลางข้าง <laughs> บ่อสร้างกลางจ้องเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะเขต เทศบาลนครเชียงใหม่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เฉพาะเขตเทศบาลหัวหิน ปราณบุรีอำเภอเมืองอะไรไม่ได้ได้เฉพาะหัวหิน ต้องเป็นโรงแรมขนาดสี่ดาว ต้องมีลูกจ้างห้าสิบคนขึ้นไปสี่สิบเก้าคนก็ไม่ได้ จังหวัดพังงาให้เฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคัก ตำบลตะกัวป่าตำบลนั่นตำบลนี่ไม่ให้ ให้เฉพาะตำบลคึกคักตำบลเดียว โรงแรมสี่ดาวขึ้นไป ต้องมีลูกจ้างมากกว่าห้าสิบคน สี่สิบเก้าคนก็ไม่ได้ย้ำจังหวัดภูเก็ตได้ทั้งจังหวัด จังหวัดระยองเขตตำบลบ้านเพ เฉพาะตำบลบ้านเพเท่านั้นนะครับ อำเภอเมืองอำเภอแกลง ไม่ได้นะได้เฉพาะตำบลบ้านเพ จังหวัดสงขลาเฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ สุราษฎร์ธานีเฉพาะเขตอำเภอสมุย ได้เฉพาะเกาะสมุย ท่านทั้งหลายครับเรื่องนี้กำลังพยายามตีปี๊บ แต่ผมต้องบอกว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ขั้นตอนที่พรรคเพื่อไทยกำลังจะปฏิบัติตามสิ่งที่หาเสียงไว้ ที่เขาหาเสียงไว้นั่นก็คือค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาท ต่อวัน ในปี เจ็ดสิ การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวันใน สิบ จังหวัดนั้นเป็นการขึ้นเฉพาะธุรกิจ ที่เกี่ยวกับการทำโรงแรมขนาด สี่ ดาวขึ้นไป สาม ดาวไม่ได้ สอง ดาวไม่ได้ หนึ่ง ดาวไม่ได้ ต้อง สี่ ดาวขึ้นไป และต้องมีลูกจ้าง ห้าสิบ คนขึ้นไป มีลูกจ้าง สี่สิบเก้า คนก็ไม่ได้ สี่สิบแปด คนก็ไม่ได้ นี่เป็นการเฉพาะ ไม่ได้เกี่ยวกับแผนการในการที่จะปรับค่าแรงให้กลายเป็นค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวันในปี เจ็ดสิบ ต้องยืนยันอย่างนี้ก่อนนะครับ ใครจะมาโปรปกันด้า ใครจะมาโฆษณาชวนเชื่อหลอกต้มประชาชนว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังพยายามขยับ ค่าแรงขั้นต่ำ สิบ จังหวัด ให้ได้ สี่ร้อย บาท แล้วเพื่อจะเดินล่องเดินหน้านำร่อง ให้ เป็นค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวันในปี เจ็ดสิบ ไม่ใช่คนละเรื่องคนละอย่างกันเลย อย่างกรุงเทพมหานครมี ห้าสิบ เขตนี่ให้ขึ้นสองเขตปทุมวันกับวัฒนา กระบี่นี่ขึ้นตำบลเดียวเฉพาะอบต.อ่าวนาง ชลบุรีให้ขึ้นเฉพาะเทศบาลพัทยา เชียงใหม่ให้ขึ้นเฉพาะเทศบาลนครเชียงใหม่ ประจวบให้ขึ้นเฉพาะเทศบาลหัวหินพังงาให้ขึ้นเฉพาะตำบลคึกคัก ภูเก็ตนี่ได้ขึ้นทั้งจังหวัด เพราะเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้กำลังมีปัญหาเนื่องจากว่ามีชาวรัสเซียมากกว่า สี่แสน คน เข้าไปอยู่ในจังหวัดภูเก็ต เดี๋ยวก็เยอรมันอีก ออสเตรเลียอีก เดี๋ยวก็ได้ฟัดกันนะครับ เหมือนที่เยอรมัน กับจีนกำลังแย่งแผ่ขยายอิทธิพลกันในเทศบาลพัทยา จังหวัดระยองให้ทำเฉพาะตำบลบ้านเพ จังหวัดสงขลาทำเฉพาะเทศบาลนครหาดใหญ่ สุราษฎร์ธานีเฉพาะเขตอำเภอเกาะสมุย นิดหนึ่ง ก็จึงหนึ่งแค่นั้น อย่างอีสานบ้านผมไม่ได้สักจังหวัดเลย ในเขตเทศบาลขอนแก่นของจังหวัดผมเนี่ย โรงแรมระดับสี่ดาวห้าดาวก็เยอะแต่ไม่ได้ครับ ตั้งที่มีกงสุลหลายประเทศนะไม่ว่าจะเป็นกงสุลจีนกงสุลเวียดนามกงสุลลาว ฝรั่งเศสชิลีญี่ปุ่นนี่กำลังจ้างอยู่ตอนนี้ มารวมกันที่นี่เยอะแยะไปหมด แต่จังหวัดขอนแก่นไม่ได้ เพราะจังหวัดขอนแก่นไม่ใช่การท่องเที่ยว อย่างเชียงรายนี่ครับ เชียงรายเป็นจังหวัดอันดับหนึ่งที่คนจีนเดินทางมานะครับ ไม่ใช่เชียงใหม่แล้วตอนนี้กลายเป็นเชียงรายแล้วโดยเฉพาะคนที่มาเรียน ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเรื่องการแพทย์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายกำลังจะขึ้นเป็น มหาวิทยาลัยทางการแพทย์ลำดับหนึ่งในเขตภาคเหนือ อย่างอีสานก็มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีโรงพยาบาลศรีนครินทร์และโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นจะกลายเป็นโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของอาเซียน นู่น ไม่ใช่อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นจะกลายเป็นโรงพยาบาลลำดับที่หนึ่งของภูมิภาคอาเซียน มีเตียงเป็น ห้าพัน เตียงนู่นนะ ใหญ่ที่สุดแล้ว แต่ ไม่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเลยไม่มอบเลยไอ้จังหวัดขอนแก่นนี่สี่ร้อยบาท ต่อวันค่าแรงขั้นต่ำทำไมไม่ให้เขาอ่ะ ธุรกิจการท่องเที่ยวก็ดี โรงแรมก็เยอะ นี่ไม่ให้นี่ต้องพูดอย่างน้อยใจหน่อยนี่ หรือว่าคนไม่เที่ยวเหรอจังหวัดขอนแก่น คนเที่ยวแต่ภาคใต้เหรอภาคอีสานไม่มีคนมาเที่ยวเหรอนี่ต้องฝากบอก ปลัดกระทรวงแรงงานด้วยนะครับแล้วก็ฝากบอกเพื่อไทยด้วย ที่ว่าจะเอา กระทรวงแรงงานไปเป็นกระทรวงของพรรคเพื่อไทย โยกกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคืนให้กับพรรคภูมิใจไทยนั้นเนี่ยสสภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นก็มีเพื่อไทยนะครับและสสภาคอีสานของพรรคเพื่อไทยก็เยอะนะ ทำไมไม่ให้เขาอ่ะนี่ ผมนึกบอกว่าการขึ้นค่าแรงครั้งนี้อย่าไปโปรปกาด้าว่ามันเป็นการนำร่องไปสู่ค่าแรงหกร้อยบาท ต่อวันที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้คนละเรื่องกัน และอีกเรื่องหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องเลื่อนลอยมากครับ โอกาสที่จะสำเร็จไม่มีเลย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจะไปสรรหาเรื่องอะไรมาต้มตุ๋นประชาชน ยังต้มยังหลอกประชาชนไม่พออีกเหรอ หาเรื่องต้มประชาชนต่อไปเรื่อยๆ หรือคิดว่าพี่น้องประชาชนรู้ไม่ทันประชาชนกินหญ้าเหรอครับ ถึงหาเรื่องมาต้มเขาเรื่อยๆมันเป็นเรื่องเลื่อนลอย มันเป็นการสร้างความหวังลมๆแล้งๆ โดยเฉพาะกรณี การที่จะแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนห้าสิบล้านคนคนละ หนึ่งหมื่น บาท ค่าบริหารจัดการอีก หนึ่งแสนล้าน ใช้เงิน หกแสนล้านบาทตามนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต ของพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ ทำไมไม่เลิกต้มประชาชนเรื่องนี้